สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องโกนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำดื่มน้ำแบบนี้ทุกวันน้ำตาลในเลือดลดไวมากง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับว่าเป็นโรคเบาหวานอยู่น้ำตาลในเลือดสูงมากๆเลยไปตรวจกี่ทีน้ำตาลก็ไม่ลงสักทีนะครับดังนั้นเนี่ยในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับเทคนิคง่ายๆนะครับให้ลองนำไปทำกันดูครับเป็นเทคนิคการดื่มน้ำนะครับรับรองว่าถ้าลองนำไปทำกันดูแล้วเนี่ยดื่มทุกวันทุกวันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับง่ายๆแค่3ขั้นตอนเลยครับรับรองว่าน้ำตาลในเลือดจะลดลงเร็วมากๆไปตรวจเลือดอีกทีคุณหมอชมเลยนะครับว่าเอ๊ะทำไมน้ำตาลในเลือดดีขึ้นนะครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับต้องยอมรับครับว่าช่วงนี้คือร้อนจัดๆเลยนะครับเวลาเรากระหายเวลาร้อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหาน้ำหวานมาดื่มกันนะครับต้องบอกเลยครับว่าหลายคนเนี่ยเวลาดื่มทีก็อาจจะดื่ม2ขวด3ขวดเข้าไปพวกน้ำหวานต่างๆนะครับก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยแบบนี้ไม่ดีนะครับแล้วก็จะยิ่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยติดหวานก็จะไปหาอาหารหวานๆมารับประทานเพิ่มอีกนะครับแบบนี้ยิ่งแย่เข้าไปกันใหญ่ครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ฝึกเลยนะครับฝึกนิสัยให้ดื่มน้ำเปล่าแทนเลยครับต้องบอกว่าการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยลดความกระหายได้เช่นกันนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องดื่มน้ำหวานอย่างเดียวครับการที่เราดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่เพียงพอนะครับก็จะช่วยให้ดับกระหายได้แล้วก็น้ำตาลไม่สูงขึ้นด้วยครับซึ่งมีคนไข้หลายคนของหมอนะครับก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำหวานเลยทำไมน้ำตาลในเลือดสูงต้องบอกว่ามีน้ำบางอย่างนะครับหลายคนพลาดครับอย่างเช่นน้ำผลไม้อันดับแรกเลยนะครับเพราะว่าบางคนคิดว่าน้ำผลไม้เอ๊ะมันก็ไม่ได้หวานมากนี่นาจริงๆแล้วน้ำผลไม้เนี่ยน้ำตาลสูงปี๊ดเลยนะครับเพราะว่าการที่จะคั้นน้ำผลไม้ออกมาได้1แก้วเนี่ยนะครับจะต้องใช้ผลไม้เนี่ยประมาณ 5-6 ผลเลยครับดังนั้นถ้าเราดื่มเข้าไป1แก้วปุ๊บเนี่ยรับรองเลยว่าได้น้ำตาลเข้าไปเต็มๆเลยนะครับประมาณ 5-6 ผลดังนั้นให้หลีกเลี่ยงน้ำผลไม้เลยนะครับดื่มน้ำเปล่าแทนก็จะดีที่สุดครับต่อมาพวกนมนะครับอันนี้ก็พลาดเหมือนกันบางทีพวกนมช็อกโกแลตนะครับนมหวานนมสตรอเบอรี่หรือว่านมเปรี้ยวแบบนี้นะครับน้ำตาลสูงเช่นกันดังนั้นถ้าอยากจะดื่มเนี่ยควรเป็นนมจืดก็จะดีกว่าหรือว่าบางทีถ้าเพื่อความชัวร์นะครับแนะนำว่าควรดูฉลากข้างกล่องนะครับว่ามีปริมาณน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนนะครับควรเลือกสูตรที่น้ำตาลน้อยๆนะครับก็จะดีต่อน้ำตาลในเลือดของเรามากกว่านะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่หลายคนพลาดนั่นก็คือแอลกอฮอล์นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าสีเหล้าขาวเบียร์ไวน์อะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าพวกแอลกอฮอล์เหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีรสชาติหวานครับแต่ถ้าดื่มเข้าไปมากๆแล้วจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงเลยครับดังนั้นแนะนำให้หลีกเลี่ยงเลยนะครับใครที่อยากลดน้ำตาลในเลือดลงมานะครับดื่มน้ำเปล่าก็จะดีที่สุดครับข้อที่ 2 ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะครับนอกจากการดื่มน้ำเปล่าแล้วก็ควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะครับหลายคนละเลยในการดื่มน้ำครับบางทีเรียนหนักทำงานหนักไม่มีเวลาในการดื่มน้ำแบบนี้ไม่ดีครับยิ่งคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วเนี่ยทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ลงสักทีครับ แนะนำเลยว่าควรที่จะดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมอย่างน้อยให้ได้ 2 ลิตรต่อวัน หรือว่า 6-8 แก้วนะครับก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดดีครับแต่ในภาวะที่ร้อนจัดๆแบบนี้ร่างกายก็จะเสียเหงื่อไปกับความร้อนนะครับก็จะทำให้ร่างกายเสียน้ำไปมากกว่าปกติดังนั้นจะต้องดื่มมากกว่า 2 ลิตรนะครับวิธีง่ายๆในการสังเกตครับว่าร่างกายของเราได้น้ำเพียงพอหรือยังแนะนำให้สังเกตจากสีน้ำปัสสาวะของเราครับง่ายสุดๆเลยนะครับถ้าเราปัสสาวะออกมาแล้วสีเหลืองเข้มปีแบบนี้อันนี้ไม่ดีครับแสดงว่าร่างกายของเรายังได้น้ำไม่เพียงพอควรดื่มน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปนะครับแต่ถ้าเราปัสสาวะออกมาแล้วเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับแสดงว่าดื่มน้ำได้เพียงพอก็จะช่วยให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นครับข้อที่ 3 ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ควรดื่มมากๆทีเดียวแบบบางคนดื่ม2ลิตรทีเดียวตอนเช้าแบบนี้ก็ไม่ดีต่อร่างกายเหมือนกันนะครับควรที่จะแบ่งดื่มครับตอนเช้าสัก2แก้วกลางวัน2แก้วตอนบ่าย2แก้วตอนเย็นอีกสัก2แก้วหรือว่าก่อนนอนอีกสักแก้วหนึ่งแบบนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้รับน้ำอย่างสม่ำเสมอเพียงพอไปเรื่อยๆครับก็จะทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพแข็งแรงน้ำตาลในเลือดดีขึ้นด้วยนะครับมีหลายคนกังวลนะครับว่าดื่มน้ำหลังอาหารเข้าไปแล้วจะทำให้น้ำย่อยเจือจางหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่จริงนะครับการดื่มน้ำหลังอาหารเนี่ยไม่ได้ทำให้น้ำย่อยเจือจางเลยสามารถดื่มได้เลยครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับจะช่วยทำให้กระเพาะของเราลำไส้ของเราเนี่ยนะครับบีบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยแล้วก็เร่งการเผาผลาญด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยว่าสามารถดื่มน้ำได้เลยนะครับหลังอาหารไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับและนี่คือ 3 เคล็ดลับง่ายๆนะครับที่ดื่มทุกวันแล้วจะทำให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นไวมากๆเลยนะครับใครที่ไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1นะครับให้ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานเลยครับทำให้เป็นนิสัยเลยนะครับหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำหวานเลยน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นไวมากๆครับต่อมานะครับข้อที่2ครับให้ดื่มในปริมาณที่เหมาะสมครับในแต่ละวันควรให้ได้2ลิตรต่อวันหรือว่า 7-8 แก้วนะครับก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดดีขึ้นครับและข้อที่3ครับดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับแบ่งดื่มเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนแบบนี้นะครับน้ำตาลในเลือดจะดีขึ้นดีมากๆเลยนะครับแนะนำเลยครับลองนำไปทำกันดูนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะครับก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณดีขึ้นได้และนอกจากนี้นะครับอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook และก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย